มาเก็บผักชีใบเลื่อย ตอนกลางคืนนะคะ เก็บไปใส่กับข้าว ผักชีใบเลื่อยเป็นดอกเบิดแล้วนะคะ เดี๋ยวดอกมันก็จะ อั่น หล่นแล้วมันก็จะงอกต้นใหม่ขึ้นมานะคะ เบิ่งเม็ด ดอกมัน ดอกผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อย แมงลัก อยู่บ้านสวนนะคะ ย้ายมา อั่น อยู่บ้านสวนแล้ว เก็บแมงลัก ใส่ต้มไก่ ต้มไก่บ้านนะคะ เลี้ยงไว้อยู่นา อยู่ อั่น บ้านสวน แมงลักก็แก่เบิดแล้ว ดอกถั่วพูนะคะ ส่องไฟ ส่องไฟเก็บ มะละกอ มะละกอนะคะ บักหุ่ง บักหุ่งบ้านเรา ถั่วพู ยังบ่มีหยังกิน ต้นพริก เอาพริกไปใส่ต้มไก่ ต้มยำ หาเก็บพริกก่อน พริก มืดมืดนะคะ บ้านสวน อ้อย ต้นอ้อย ต้น อั่น ดอกแค บรรยากาศ บ้านสวนตอนแลงนะคะ